สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรานะคะมาพบกับช่องลูกปัถย์กับเพื่อนนะคะ วันนี้นะคะ เรานะคะจะมาแกะกล่องสุ่มลิปกัน เราไปซื้อจากเซเว่นนะคะ ลิปกลอส Powerpuff Girl นี่จะมีสี่แบบนะคะ คือเราอยากได้ทุกตัวเลย อยากได้น้องบลอสซัม อันดับหนึ่งบับเบิ้ลอันดับสอง บัตเตอร์คัพอันดับสามนะคะ ในนี้ไม่มี Secret นะคะ มาเรามาเริ่มกันเลยค่ะ แกะตรงนี้นะคะ เหมือนกล่องจุ่มเลย เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ เราตื่นเต้นมาก มันเหมือนซองการ์ด นะ มีซองอยู่ โอเคไม่มีการ์ด <gasps> ซอง ซองสีฟ้านะคะ ไหนจะ อะไรวะ เอ๊ะ บอสซัมเปล่า หรือว่าเราจะได้บอสซัมวะ แอะเลย <gasps> บอสซัม ทุกคนเราได้บอสซัมทุกคน <gasps> บลอสซัม เฮ้ยเราอยากได้บอสซัมอันดับหนึ่งเลยเว้ย แล้วมันก็ได้จริงๆ ไม่คิดว่าจะได้บอสซัมเลยเนาะ อันนี้แม่เรียกให้ อ่ะแล้วดูมาดูลิปกันค่ะ อุ้ยหัวก็ดีนะ ลิปมัน จะแบบนี้ เงาๆนะ มาก่อน เนี่ยเป็นแบบนี้มันไม่เห็นเห็นยัง ลองทาปาก มันจะเย็นเย็น บูเย็น เย็นมาก โหเย็นว่ะ ทำไมมันเย็น มันเย็นอ่ะ เย็นมาก นี่เราได้ น้องบอสซัมตัวนี้นะคะ โอ้ ลมเย็นเข้าปากเลย อันนี้นะคะราคา ร้อยเก้าเก้านะคะ ภูมิใจแหละ คือแบบช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ ได้ตัวที่อยากได้ กล่องจุ่มนะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย นางบอสซัมขอลา บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายค่ะ